คำเตือน การอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านในภาพรวมอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นธรรมดานะคะ ทั้งนี้การอ่านไพ่เป็นเพียงการทำนายแนวทางเป็นเพียงแผนที่ชีวิต อย่างงมงาย สุดท้ายชีวิตจะเป็นอย่างไรอยู่ที่สองมือและสองเท้าที่ก้าวเดินของเรา ด้วยรักขอให้ทุกคนมีพลังและใช้ชีวิตอย่างมีความสุขค่ะ
สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by Aum Tharinee โดยแม่หมออั้มธรรมทาโร่วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ของชาวลัคนาราศีกุมหรือราศีกุมนั่นเองนะคะอ่ะมาดูกันเลยค่ะว่าชาวลัคนาราศีกุมหรือราศีกุมในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเป็นอย่างไรกันบ้างนะสำหรับใครที่อยากจะดูส่วนตัวกับหมอคลิกลิงก์ที่หน้า ไลน์ Official เนาะคลิกลิงก์ ไลน์ Official แล้วทักมาจองคิวกันก่อนนะอ่ะมาดูกันเลยค่ะชาวลัคนาราศีกุมหรือราศีกุม ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยสิบหก เนาะใบแรกมาดูเหมือนคุณเป็นคนคิดเยอะคิดหนักคิดมากเหมือนกันนะเก็บทุกเรื่องมาคิดนะบางครั้งบางทีนอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอระวังในเรื่องของโรคเครียดโรคซึมเศร้าอะไรต่างๆด้วยนะนะคะไม่สบายใจอะไรก็ทักมาคุยกับแม่หมอได้นะเนาะมาระบายให้กันฟังได้นะคะอ่ะในส่วนของ การเงินรายได้ทรัพย์สินค่อนข้างสดใสนะดูเหมือนจะมีโอกาสดีๆเข้ามานะเออมีโอกาสดีๆเข้ามาโดยตลอดเวลานะเพราะฉะนั้นหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองนะโอกาสดีๆทางการเงินมาละฟ้าเปิดดวงเปิดแล้วช่วงเวลาที่ผ่านมาอาจจะเหนื่อยหน่อยแต่ต้องบอกว่าเมษายนนี้ดูจะสดใสแล้วนะต่อมาค่ะเรื่องของเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบข้างดูเหมือนคุณจะได้เจอเพื่อนใหม่เจอใครใหม่ๆนะเจอคนเจอสิ่งแวดล้อมใหม่ๆนะคุณอาจจะได้เริ่มงานใหม่ได้ทำงานใหม่ได้ทำอะไรใหม่ๆเปลี่ยนย้ายบ้านใหม่นะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมต่างๆทำให้ได้เจอคนใหม่ๆเจอสังคมใหม่ๆเจอสิ่งแวดล้อมใหม่ๆนะคะเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีทีเดียวนะคะ ในส่วนของบ้านที่ดินทรัพย์สินความมั่นคงดูจากพลังงานต้องบอกว่าคุณสามารถสอบก่อร่างสร้างตัวได้ด้วยตัวเองนะคะมีโอกาสมีความมั่นคงนะมีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาสนับสนุนผลักดันทำให้คุณมีโอกาสที่จะสร้างความมั่นคงให้กับตัวเองได้ด้วยต่างหากนะคะในเรื่องของบ้านที่ดินทรัพย์สินอะไรต่างๆคุณเอาอยู่จัดการได้แล้วก็มีโอกาสมีหลักมีฐานมีความมั่นคงแน่นอนนะคะ ลูกหลานบริวารลูกน้องของคุณนะคะดูจากพลังงานต้องบอกว่า อาอาจจะมองคุณเป็นที่พึ่งนะคะอาจจะมองคุณเป็นที่พึ่งคุณเนี่ยอาจจะยังต้องประคับประคองลูกหลานบริวารลูกน้องอยู่นะคะเออมีหลายสิ่งหลายอย่างที่จะต้องช่วยดูแลกันไปนะคะปัญหาอุปสรรคมีไหมดูจากพลังงานมีแต่ต้องบอกว่าคุณเก่งคุณฉลาด คุณเอาตัวรอดได้ คุณจะรอดพ้นจากปัญหาอุปสรรคต่างๆได้อย่างแน่นอน คุณจะเอาชนะมันได้นะ เพราะฉะนั้นเชื่อมั่นในตัวเองได้เลยนะ คุณเก่งกว่าที่คุณคิดอีกนะ คุณมีความสามารถมากกว่าที่คุณรู้ตัว และคุณพัฒนาได้เสมอนะ ไม่มีอะไรที่คุณทำไม่ได้เลย ขอแค่คุณเชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ต่อมาเรื่องของความรักเจาะลึกกันอีกสักหน่อยนะ ความรักเนี่ยดูจากพลังงานถ้าโสดอยู่มีคนเข้ามาแน่นอน แต่เหมือนมันยังไม่ถูกอกถูกใจนะ ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยสิบหก นะ มีคนเข้ามาให้เลือก มีให้เลือกเลยนะ แต่มันอาจจะยังไม่ถูกอกถูกใจคุณแค่นั้นเองนะ ส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนนะคะ มันก็อาจจะยังเป็นช่วงเวลาของการตัดสินใจของคุณนะ ต้องบอกว่าคุณมีสิทธิ์เลือก คุณเลือกได้นะ คุณอาจจะกำลังอยู่แต่อยู่ระหว่างการตัดสินใจเลือกเนี่ยแหละ ว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้หรือจะยังไงดี เพราะคุณมี choice นะคะ เออ ก็เอาที่ตัวเองสบายใจที่สุดคุณเลือกได้อยู่แล้วนะ คุณคือผู้เลือกไม่ใช่ผู้ผู้ถูกเลือกเนาะ ส่วนถ้าเกิดมีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้ว ช่วงเวลานี้อาจจะมีอะไรบางอย่างไม่เป็นไปดังใจกันบ้าง ก็พยายามโฟกัสสิ่งดีๆของกันและกันเข้าไว้นะ จะได้ทำให้มีความสุขนะในการ คบหาการพูดคุยกันนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะ เรื่องของ สิ่งที่ต้องระวังอีกอย่างหนึ่งนะ เหมือนมีการเริ่มต้นใหม่อย่างที่บอกไปนะคะ ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยสิบหก นะ สิ่งที่ต้องระวังอาจจะต้องระวังเรื่องของสุขภาพนะ อย่างที่บอกไป เรื่องของความเครียด เรื่องของความคิด ระบบข้อขาข้อเข่าข้อเท้า อาการตั้งแต่ระบบตั้งแต่ช่วงท้องลงไป หรือว่าขานะ อาจจะต้องระวังนิดนึงนะคะ เออ แล้วก็ มันเหมือนกับคุณจะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิต แต่เป็นการเริ่มต้นที่ดีอยู่แล้วแหละนะคะ อะไรที่เกิดขึ้นแล้วย่อมดีเสมอนะ ความสุขความสำเร็จดูจากพลังงานเหมือนกับว่าคุณกำลังจะ คุณน่าจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตที่เป็น จุดเปลี่ยนสำคัญของชีวิตนะ ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยสิบหก นะ ชาวลัคนาราศีกุมหรือราศีกุมนะ เออ เพราะฉะนั้นคิดให้ดี คิดให้ถี่ถ้วนที่สุด คุณฉลาดอยู่แล้วนะ แล้วคุณก็มีโอกาสประสบความสำเร็จด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ เรื่องของ การงานเจาะลึกนิดหนึ่ง การงานดูเหมือนคุณจะมีโอกาสได้คิด หรือว่าอาจจะได้ทำโปรเจกต์อะไรบางอย่างที่ได้ใช้ความคิดเยอะๆก็ได้นะคะ แต่แน่นอนว่าคุณจะคิดออกคิดได้และจะผ่านไปได้อย่างแน่นอน คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จนะ ต่อมาโชคลาภค่ะ โชคลาภมีนะ ดูจากพลังงานมีเซนส์มีสัมผัสพิเศษ มีโอกาสมีโชค มีลาภ มีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ เผลอๆได้โชคลาภจากผู้หญิงด้วยนะคะ เออ นะ มีดวงนารีอุปถัมภ์ มีดวงที่นารีจะส่งมอบโชคมอบลาภให้กับคุณ ถ้าจะไหว้เสริมบารมีก็ เอ่อ เน้นองค์ผู้ องค์ผู้หญิงนะ เออ องค์เทพหรืออะไรที่เป็นผู้หญิงนะ ก็อาจจะส่งเสริมได้ดีนะคะ สุดท้ายค่ะ อะไรที่ต้องระมัดระวังอีก สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือการตัดสินใจนะ หรือความคิดของคุณเอง จะพังหรือจะปังจะดีหรือจะเสียขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณด้วย เพราะฉะนั้นแล้วอย่ารีบร้อนนะ หากมีการตัดสินใจเกิดขึ้น ค่อยๆคิดให้ละเอียดถี่ถ้วนนะคะ คิดให้ดีที่สุดแล้วมันจะส่งผลดีกับตัวคุณอย่างแน่นอนเนาะ โอเคค่ะ และนี่คือคำทำนายทั้งหมดของคุณนะ ชาวลัคนาราศีกุมหรือราศีกุม ในเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด subscribe กดหัวใจ กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊ง กด See First ให้กับแม่หมอด้วยนะคะ ในทุกๆช่องทางเลย ถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้แม่หมอในการทำคลิปดีๆต่อไปให้กับทุกๆคนเลยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้ว ขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้ แล้วก็ทรงพลังนะคะ สวัสดีค่ะ